มามารำร้องเพลงรำนำร่วมกันเฮฮาถึงความสนุก เราสุขหนักหนาทุกใดไม่มากวนใจ ร้องรำด้วยความสำราญถึงเวลางานไม่เคยทิ้งไป หนักเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน พวกเรายิ้มได้ด้วยไมตรี ลูกเสือเรานี้สุขีร่วมใจ เท่งปะเท่งปะเท่งปะ เรามาผ่อนคลายสบายอุราเร็วลูกเสือมาเฮฮาด้วยกัน
เดินทางไกล เดินอย่างไรไปให้ถึงปลายทางเหล่าลูกเสือชาติเชื้อวชิราต่างมุ่งหน้าจะเดินทางไกล สวัสดีครับพี่น้องลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ครับวันนี้พบกับคุณครูขวัญชัยนะครับในวิชาลูกเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณครูจะมาเสนอการ บรรจุ เครื่องหลังครับเพื่อจะเดินทางไกลนะครับไม่ว่าจะไปด้วยเครื่องบินรถไฟรถบัสหรือรถส่วนตัวตามคุณครูขวัญชัยไปครับ ครับตามที่คุณครูได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับในเรื่องของ การบรรจุเครื่องหลังนะครับถ้าเป็นลูกเสือเนี่ยเขาเรียกว่าการบรรจุเครื่องหลังแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางไปกับครอบครัวต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าการแพ็คของนะฮะการแพ็คของหรือการบรรจุของเพื่อเดินทางนะครับไปกับครอบครัวไม่ว่าจะเดินทางไปแคมปิ้งในป่าหรือว่าเดินทางไปพักผ่อนที่ชายทะเลนะครับหรือว่าเดินทางข้ามประเทศเพราะงั้นการการแพ็คของหรือการบรรจุเครื่องหลังเนี่ยมันก็จะหลายๆอย่างด้วยกันนะครับเรามาดูอย่างแรกกันก่อนเลยคือเรื่องของประเภทของเครื่องบรรจุ นะครับก็คือกระเป๋านั่นเองกระเป๋าเดินทางนั่นเองครับกระเป๋าเดินทางเนี่ยสมัยก่อนเลยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเลยถ้าเป็นลูกเสือเราเนี่ยก็จะมีแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เห็นไหมครับนะหรือไม่ก็เป็นทหารนะเป็นทหารก็จะเป็นแบบนี้สังเกตได้ว่า ด้านหลังจะจะตรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ แข็ง นะแข็งเพื่อให้รองรับกับด้านหลังของเราได้นะถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับนะแล้วก็ แบบนี้นะครับแบบนี้เป็น อ ของลูกเสืออเมริกานะครับก็จะใช้แบบนี้เวลาเขาเดินทางไกลกันก็จะบรรจุเครื่องหลังนี้เขาจะเอาไปไม่มากนะที่เหลือก็จะเอาไว้ในในเต็นท์หรือที่พักหรือ shelter ของตัวเองอันนี้บรรจุได้อยู่ประมาณสามกิโลนะครับอันนี้บรรจุได้ประมาณสามกิโลนะครับอันนี้เป็นแบบเก่าเลยนะนี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเห็นแล้วนะครับไม่ค่อยมีเห็นแล้วเป็นแบบนี้ก็ค่อนจะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงเวลาเปิดปิดอะไรเนี่ยนะอ่ะแบบที่สองแบบที่สองครับ เราจะเห็นประจำเลยก็คือเป้ นะครับที่เราเราเรียกเป้แล้วก็ นักเรียนก็จะเอามาประจำในวันที่เรียนวิชาต่างๆนะครับเป้ของคุณครูขวัญชัยนี่ก็จะแปลกนะฮะจะมีกระดิ่ง ทำไมต้องมีกระดิ่งนะครับกระดิ่งนี่เป็นสัญลักษณ์ในการเดินทางอย่างหนึ่งเลย นะครับเวลาเราเดินทางหลงทางเนี่ยกระดิ่งนี่เป็นการเป็นสัญญาณบอกได้เลยว่าเราสามารถอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเป็นเป้เป็นเป้แบบญี่ปุ่นนะเป็นเป้แบบญี่ปุ่นก็คือมีการบรรจุน้ำอยู่ข้างๆข้างหน้านี่ก็จะใส่ของจำเป็นของใช้จำเป็นเท่านั้นนะครับส่วน เวลาพวกเราเลือกเป้ที่จะเดินทางไกลนะคุณครูอยากให้เลือกที่มี หูหิ้วแบบนี้ ให้มีหูหิ้วแบบนี้เรารู้ไหมว่าครับว่ามันมีประโยชน์มาก นะเคยมีข่าวอยู่ครั้งหนึ่งครับที่นาสันดาบสันดาบเนี่ยเป็นภูเขาที่อยู่ในอำเภอทองผาภูมิเดี๋ยวนี้ปิดนะครับปิดให้บริการไปละอยู่เทือกเขาตะนาวศรี ก็คือ มีกรมป่าไม้เนี่ยเขาพาขึ้นไปเที่ยวเดินทางนี่แหละเขาก็บอกว่าให้มีเป้แบบนี้แล้วก็สะพายไว้ด้านหลังนะครับด้านหลัง แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแกไปสะพายไว้ด้านหน้าเพราะว่ากลัวอะไรไหมฮะกลัวคนล้วงของ ถ้าใครไปเดินจตุจักรจะเห็นว่าพวกเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสะพายอยู่ด้านหน้าแบบนี้ เพราะว่าเขากลัวโดนกรีดกระเป๋านะแต่จริงๆคนไทยก็เป็นคนใจดีนะครับไม่กรีดทุกคนนะฮะยกเว้นคนรวยนะนะครับก็สะพายทุกคนสะพายหมดเลยห้าคนขึ้นขึ้นขึ้นครั้งละห้าคนนะครับหนึ่งชั่วโมงขึ้นครั้งละห้าคนทุกคนสะพายหมดมีผู้หญิงคนนี้ไม่สะพาย อยู่หน้าด้วยนะฮะอยู่หน้าด้วยเดินเดินแล้วก็เกิดลื่น นะลื่นลื่นตกเขาในสองคนสันดาบนี้เป็นทางเดินแค่นี้เองครับลูกเป็นทางเดินแค่นี้เอง ไม่สามารถเดิน ได้เลยต้องยกเว้นยกเว้นถึงที่จุดที่พักชมวิวถึงจะมีทางโค้ง ตกสองคนครับนะครับไกด์นำทางหรือเจ้าที่กรมอุทยานเนี่ยจับได้แค่คนเดียว ก็คือคนที่มีเป้สะพายอยู่ข้างหลัง นะจับตัวเป้ตรงเนี้ยห้อยเลยตอนนี้ก็ห้อยตรงแต่งแต่อย่างนี้ส่วนคนที่ สะพายอยู่ด้านหน้าจับมือครับแต่ลื่น เสียชีวิต นะตั้งแต่นั้นมาก็ การเดินป่าตรง เขาสันดาบก็ปิดนะครับอ่ะอันนี้อย่างที่สองอันนี้บรรจุได้ประมาณห้ากิโลนะครับห้ากิโลเห็นไหมครับความแตกต่างเห็นไหมห้ากิโลเพราะงั้นเวลาเราไปซื้อเป้นะครับตามสถานที่ต่างๆต้องถามว่าบรรจุได้เท่าไหร่ด้วยนะลูกไม่ใช่ว่าซื้อหมดซื้อหมดแล้วก็ไม่รู้ ว่ามันบรรจุได้เท่าไหร่อ่ะอันนี้เป็นแบบที่สาม แบบที่สามนี่นะครับแบบที่สามนี่เป็นเป้นะครับของประเทศเกาหลีอ่านี่นี่นี่อ่าคุณครูสั่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะครับมียี่ห้อพร้อมมีบอยสเกลพร้อมนะครับของจริงนะฮะนี่ครูอ้อมของจริงครับนี่นะ นี่ อ่ะ อันนี้จะใหญ่หน่อยอันนี้บรรจุได้ประมาณสิบ กิโล นะสามารถใส่เสื้อผ้าได้ประมาณสิบกิโลเห็นไหมครับแล้วก็จะมีกระเป๋าเยอะขึ้นนะกระเป๋าเยอะขึ้นเยอะมากนะครับอ่ะ มาดูอย่างสุดท้ายซึ่งเป็น กระเป๋ายอดนิยมเวลาไปเข้าค่ายนะครับหรือพักแรมนี่เลย นี่เลย นี่เป็นกระเป๋ายอดนิยมของพวกเราที่มันสะดวกสบายที่สุดละ ในการเดินทางแต่ละครั้งเพราะว่ามันใส่รวมในนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูขวัญชัยจะมาสาธิตนะครับ แพ็คกระเป๋านะครับแพ็คกระเป๋าเพื่อเดินทางไปอยู่ค่ายพักแรมสมมติว่าเรามี โปรแกรมว่าจะต้องไปอยู่ค่ายพักแรมเนี่ยสองคืน สามวันนะครับ สิ่งที่จำเป็นแล้วก็อำนวยความสะดวกของเราในช่วงนี้ก็คือช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดเราก็ค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับวันนี้วันที่สิบสอง กรกฎาคมแล้วนะครับก็เป็นเฟสที่สามแล้วในเรื่องของการกระจายแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้ยอดก็ เก้าพัน กว่าคนนะครับตอนนี้ กรุงเทพจะต้องล็อกดาวน์พรุ่งนี้แล้วครับก็คือวันที่ยี่สิบสามวันนี้เป็นวันที่คุณครูขวัญชัยเนี่ยอัดคลิปไว้ให้พวกเรานั้นได้ได้ศึกษานะครับในทักษะชีวิตสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเอาไปก็คือของใช้ส่วนตัวเลยครับของใช้ส่วนตัวนี้ตอนนี้ยอดนิยมมากก็คือ หน้ากากอนามัยนะครับหรือแมสพยายามนำแมสไปเนี่ยหลายๆอันนะครับหลายๆหลายๆอันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแมสสีโลกนะครับแมสยังไงก็ได้นะครับอันนี้เท่ากับอันละกับประมาณ ห้าสิบตังค์ นะครับเดี๋ยวนี้แพงมากนะครับอันดีๆก็ตกอันละบาทนะครับหรืออันละสิบบาทก็มีนะครับยิ่งเป็น เอ็น เก้าสิบห้า ก็อันละสิบบาทแมสติดไปครับนะครับของใครของเขาหนึ่งแมสนะครับสอง เจลหรือแอลกอฮอล์ นะครับของคุณครูขวัญชัยเนี่ยจะมีอยู่สามเลย นะพยายามใช้สามนี่คือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่จะมีประสิทธิภาพที่สุดเจลจะมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือ เมื่อมันแห้งแล้ว นะครับแต่ถ้าเป็นครูใช้เนี่ยครูจะใช้ แอลกอฮอล์มากกว่าเพราะเวลาพ่นเนี่ยมันพ่นไปทั่วเจลมันจะเฉพาะล้างมือเนาะนะครับก็ สีไหนสีไหนก็แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้ละนะครับต่อไปสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือไฟฉายนะครับไฟฉายครูก็จะมีสำรองอยู่สองอันถ้ากระเป๋าใหญ่นะลูกนะครับถ้ากระเป๋าใหญ่ๆเห็นไหมก็จะมีสำรองอยู่สองอันถ้ากระเป๋าเล็กๆก็ไม่จำเป็นทำไมต้องเอาสองอันเดี๋ยวจะเล่าต่อนะครับนะ ไฟฉายต่อไปอะไรครับต่อไปเลย ยารักษาโรคหรือยาประจำตัวนะครับติดไว้ดีที่สุดคือยาพารานะครับครอบจักรวาลนะยาพารานะครับต่อไปต่อไปก็จะเป็นอะไรนะครับ เป็นยาสีฟันเป็นสบู่ ยาสระผมนะครับครีมนวดต้องเอาไปลูกนะครับไปอยู่ค่ายพักแรมนะครับเราไม่ได้ไปเที่ยวโอ้โหกับคุณพ่อคุณแม่เนาะก็นี่เลยครับ นะครับนี่คือก็คือของใช้ส่วนตัวที่เราจะต้องเอาไป หนูจำไว้อย่างหนึ่งแล้วท่องให้ขึ้นใจก็คือ สิ่งไหนใช้ก่อนให้ใส่ที่หลังสิ่งไหนที่ใช้ที่หลังให้ใส่ก่อน สิ่งที่จะใช้ก่อนมีอะไรบ้างครับ รองเท้าแตะ ผ้าขนหนู นี่คือใช้ก่อนแน่นอนนะครับรองเท้าแตะผ้าขนหนู นะครับส่วนของที่ใช้ที่หลังนั้นก็ เอาใส่ไปก่อนนะครับเอาใส่ไปก่อนนะนี่นะครับที่คาดเอวนะมีไว้ก็ดีนะครับเอาไว้ใส่พวกของใช้ส่วนตัวของใช้ประจำแล้วก็เอ่อไหนแล้วล่ะอ่ะน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มนะควรติดไว้ประจำเอาละครับ อันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางยอดนิยมนะครับคุณครูจะแพ็คในกระเป๋าเดินทางยอดนิยมของเราพยายามเลือกเสื้อผ้าหนึ่งเลยที่เป็นโทนสีดำ นะสีดำหรือสีเทานะครับอย่าไปเลือกเสื้อผ้าที่เป็นสีขาวเวลาไปอยู่ค่ายพักแรมแล้วก็เลือกเสื้อผ้าที่เป็นสีส้มสีแสดเอาไว้ใส่กลางคืนนะครับสีดำเอาไว้ใส่กลางวันเวลาเข้าผจญภัยตามฐานต่างๆสีส้มๆแสดๆเอาไว้ใส่กลางคืนเวลาเล่นรอบกองไฟนะครับนะแล้วก็นะควรจะมีอะไรครับกางเกงขายาวนะครับกางเกงขายาวแล้วกางเกงสามส่วนเห็นไหมฮะกางเกงสามส่วนนะกางเกงสามส่วนกางเกงขายาวเอาไว้นอนกลางคืนนะครับส่วนผ้าห่มอะไรนั้นนะช่วงนี้ก็ไม่ไม่ต้องเอาไปนะครับที่ค่ายที่ค่ายมีแต่ถ้าช่วงโควิดเนี่ยค่ายปิดหมด เวลาพวกเราพับผ้าเราพับอย่างไรครับเวลาพับผ้าเนี่ยคุณครูจะสอนการพับผ้าให้กับพวกเรานะครับพับผ้าให้กับพวกเราเวลาพับผ้าขออนุญาตเอานี้ออกก่อนเนาะอ่าเวลาพับผ้าสิ่งแรกเราจะต้องพับเป็นรูปอะไรครับเป็นรูป รู้จักโรตีสายไหมไหมอ่านะครับหรือรูปแยมโรนะครับพับผ้าให้พับ เป็นรูป ม้วนๆกลมๆเหมือนโรตีอ่านี่เหมือนโรตีมาแล้วมันจะใส่ได้เยอะนะครับจะใส่ได้เยอะเห็นไหมนะครับแต่คนบางคนไม่ชอบพับแบบนี้เห็นไหมครับลูกนี่พับเสร็จแล้วก็พับ วางไว้นะเลือกเสื้อผ้าที่จำเป็นเท่านั้นอย่าเอาไปเยอะลูกอย่าเอาไปเยอะนะครับอย่าเอาไปเยอะ พับให้เรียบร้อยนะพับให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ พับปุ๊บอ่านี่ม้วนนะครับม้วน อ่าม้วน อืมนะครับผ้าขนหนูจำเป็นไหมจำเป็นผ้าขนหนูของเราควรจะเอาไปนะครับได้สองละอ่ะต่อไปกางเกงขายาวกางเกงขายาวก็เช่นเดียวกันนะครับพยายามพับนะกางเกงขายาวนี่กางเกงวอร์มนะพยายามอย่าใส่กางเกงเอ่อที่อ่าที่เป็นสีขาวๆหรือ ชุดชั้นในก็เหมือนกันนะลูกชุดชั้นในพยายามเอาเป็นสีดำๆนะครับแล้วก็เตรียมถุงพลาสติกไปด้วยนะครับเพื่อใส่นะครับเสื้อผ้าเปียกๆนะอ่ะนี่นะครับนะอ่ะคุณครูจะพับให้ดูอีกอันนึงก็คือกางเกงสามส่วนนะครับกางเกงสามส่วนนะสามส่วนอ่ะนะครับ อ่ะปึ๊บ อ่ะ กางเกงพวกนี้กางเกงพวกนี้ จะใส่หลังจากที่ เตรียมเข้าผจญภัยเพราะงั้นเราก็ต้องรู้แล้วว่า เราจะ ไว้อย่างไรอ่ะสิ่งที่จะใช้ที่หลังสุดก็คืออะไรครับ อะไรครับ อะไรครับนี่เลย นี่ อันนี้ใช้หลังสุดนะครับแต่ส่วนใหญ่คนเอาไว้บนสุด นะ อันนี้จะใช้กลางคืนใช่ไหมลูกนี่เลยเครื่องของใช้ส่วนตัวแป้งยาสระผมสบู่ยาสีฟันเนี่ยของใช้หลังสุดแต่คนส่วนใหญ่เวลาแพ็คอะไรเสร็จชอบไว้ข้างบน ตอนนี้ก็ลือลือลืออ่านี่ใช้หลังสุดไว้ก่อน เข้าก่อนเข้าก่อนอะไรครับ อะไรอีกครับอ้าว กางเกงวอร์มกางเกงวอร์ม หลังสุด หลังสุดอ่าใส่ก่อนอ้าวเสื้อสี อ่าเสื้อสีอ่าเสื้อสี เสื้อสีนี่หลังสุดใช่ไหมครับหลังสุดอ่าหลังสุดอ่าหลังสุดเดี๋ยวได้พับสวยๆเอ๊ะ อืมสมมติพับละอ่านะ เสื้อสีตอนนี้อะไรครับรอบกองไฟหลังสุดใส่ ก่อนอ่าต่อไป เสื้อดำ เสื้อดำใส่ ก่อนใช่ไหม อ่าใส่ก่อน ลงที่หลังเห็นไหมเสื้อดำ ใส่ก่อนลงที่หลังกางเกงสามส่วนเอาไว้เวลาผจญภัยใส่ก่อนลงที่หลังนะครับนี่อันนี้หาที่วางเลยครับนี่หนึ่งแล้วนะหนูดูนะเห็นไหมไฟหลอดไฟ ใส่เจลไว้หนึ่งอันนะใส่เจลไว้หนึ่งอันอ่า อันนี้ถือว่าครบแล้วนะครับครบแล้วเวลาจะเดินทางไกลอันนี้ของใช้ที่จะต้องนำไป หนึ่งกระเป๋าต่อไปกระเป๋าที่สองกระเป๋าของใช้ส่วนตัว ที่จะต้องใช้อยู่เป็นประจำคือหนึ่ง ยาประจำตัวหรือยาแก้ไข้แก้หวัดเราใส่ไป เจล เจลใส่ไป ไฟฉายเล็กน้อยใส่ไป ขวดน้ำอ่าใส่ไปนะครับ แมสสำรองใส่นะครับใส่ไปเอาละนะครับแมสสำรองใส่ไป อันนี้คือกระเป๋าที่เราจะต้องสะพายติดตัวเสมอคือน้ำ ยารักษาโรคยาประจำตัว ไฟฉายเจลล้างมือแมสแล้วก็สมุดดินสอเอาใส่ไว้ในนี้นะครับอันนี้คือการบรรจุเครื่องหลังนะครับเพื่ออยู่ค่าย พักแรมนะครับอยู่ค่ายพักแรมสมัยนี้การอยู่ค่ายพักแรมเนี่ยเขาจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรามากมายเหลือเกินนะครับในเรื่องของเอ่อ ผ้าปูที่นอนผ้าห่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามีให้หมดแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดช่วงนี้เนี่ยมันรุนแรงเหลือเกินก็ค่ายทุกค่ายก็ปิดหมดนะครับ ทางโรงเรียนไทยเองก็ในเรื่องของกิจการลูกเสือเนี่ยซึ่งคุณครูขวัญชัยรับผิดชอบกับคุณครูหลายๆท่านเนี่ยก็จะทำออนไลน์ให้เราเรียนรู้นะครับถือว่าเป็นทักษะชีวิตอย่างหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้คุณครูเชื่อได้เลยว่าตู้เสื้อผ้าของเราเนี่ย จะไม่ได้พับม้วนแบบนี้ น้อยมากจะพับแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูกนะครับอันนั้นก็คือการพับที่ถูกวิธีอยู่แล้วเวลาอยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่ถ้าเดินทางควรจะพับแบบแยมโลนะครับมันจะทำให้ เสื้อผ้าของเราเนี่ย เก็บได้เยอะแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยสุดนะครับก็ฝากไว้ในเรื่องของการ บรรจุเครื่องหลังนะครับใน วิชาลูกเสือของสามัญรุ่นใหญ่นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยหรือยังไงก็ คุยกันได้อีกทีนะครับในวิชาลายต่อไปครับวันนี้คุณครูขวัญชัยขอจบการบรรยายเสนอแนะในวิชาลูกเสือไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เป็นอย่างไรครับพี่น้องลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ครับพอจะเข้าใจง่ายๆไหมครับในในในเรื่องของหลักการการบรรจุเครื่องหลังนะครับหนูจำไว้อย่างหนึ่งว่าของที่ใช้ใช้ที่หลังนั้น ใส่ก่อน ของที่ใช้ก่อน ใส่ที่หลังนะครับวันนี้คุณครู มีเรื่องก่อนที่จะจากพวกเราไปนะครับเพื่อจะไปเรียนวิชาอื่นๆนั้นก็เรื่องของเรื่องการเป็นอยู่ร่วมกันนะครับถ้าเราจะไปเข้าค่ายแล้วเปรียบเสมือนว่าเราอยู่เรือลำเดียวกันนะครับไม่ว่าคนที่เป็นหัวหน้าหมู่หรือหัวหน้ากองนั้น จะบอกในทิศทางใดแล้วแต่แล้วแต่นะครับขอให้เรานั้นช่วยกันฟังแล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเพราะว่าในโลกสังคมนี้ก็รู้ๆอยู่ครับว่าตอนนี้ต้องเอื้อแล้วก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็จะฝากในเรื่องของสุขภาพอนามัยของพวกเรานะครับยิ่งเป็นเด็กโตด้วยวิชาต่างๆก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับวิชาลูกเสือก็ขอให้ถือว่าเป็นทักษะในเรื่องของการปฏิบัตินะครับแล้วก็นำไปใช้บ้างไม่ใช่บ้างก็ขอให้พวกเราจดจำไว้ครับก็หวังยิ่งไว้ครับว่าเทอมหน้าคงได้พบกันในเรื่องของรูปแบบการเรียนแบบทักษะชีวิตในโรงเรียนครับวันนี้ก็ขอจบการเสนอแนะการบรรยายนะครับในเรื่องของทักษะชีวิตในเรื่องของบรรจุการบรรจุข้างหลังไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ